สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอเดียนะครับผม วันนี้มาเล่นกับน้องฟ้านะครับ มาดูกันว่าน้องจะพาพี่ไปได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ พี่จะมาเล่น AK เขาบอกว่า AK แรงมาก ไปรับชมในเกมกันเลยครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตาม กดใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วไปชมในเกมกันเลยไปเลยคุย
แผงที่เสบียงเป็นเหตุสังเกตได้ เครื่องไม่มาด้วยเลย
ใช้ปืนแล้ว
แบบนี้พี่ก็ตุยสิครับ เกมก็ตึงเหลือเกิน ต้องเกม โอ้โห ลุม3-1 พี่แบบนี้
skill cooldown อยู่
พี่ยอมตุยดีกว่านะครับ อ้อไม่ไหว นอนรอเลยแล้วกัน ลูกกระสุนอยู่ไหน พี่อยู่นี่ มายิงพี่เลย พี่ยอมตุย อ้าวโห ลงแยกกันหมดเลยอะ แบบนี้ก็ว้าวุ่งใจเลย ลงฟ้าดีกว่าไหมล่ะ เราจะเก่งเกินไปไหมล่ะลงฟ้า ลงฟ้าแล้วเราจะตุยไหมล่ะ มีคนไหมล่ะวงฟ้า ได้ไง
skill cooldown
ไป พวกเองยังอยู่กันอีกเหรอ ทำไมพวกเองไม่ไปกันสักที พี่จะได้ฟาร์มของบ้าง นี่ไง พี่ฟาร์มของได้สักที ตั้งนางเองก็ไม่ไปตัง อย่ากระตุกสิ โอ้คงเยอะเลย คงเยอะเลย พี่สู้คงไม่ไหวแน่ๆพี่ชุบให้แน่นอน ไม่ต้องห่วง พี่ได้ของเลี้ยว แต่คงยังเยอะจริงๆ
หมกตี้ เดี๋ยวพี่ไปเก็บของดีกว่า ตรงเบอร์2มีคงเหรอเดี๋ยวพี่ไปช่วย ใจเย็นๆนะน้องพลอย แต่พี่ก็จะตุย รอแป๊บนึงนะพี่กำลังจะไป แต่วงมันกำลังจะแรง แล้วพี่ต้องทำยังไง พี่ขอปั๊มยาก่อนละกัง วงมันแรง
Mission accepted.
ไปครับ วงมันแรงมาก วงมันกำลังจะแรงมากจริงๆพี่ขอเข้าวงก่อนละกัง ไปครับเหลือที่เก็บโค้งสุดท้าย วิ่งฝั่งซ้ายละกลาง โอ้ยมีศกด้วยตรงนี้ พี่ขอละกังนะ โอเค สวย พี่ขอปั้งยาของละกังนะหวังว่าจะไม่มีโคง โอเคซ่อมเกาะสักหน่อย กินเห็ดสักหน่อย เยี่ยมยอดเลย เบอร์หนึ่งหลุกแน่ๆเลยนี่อย่างนี้ เบอร์หนึ่งตุยไปเร็ว แล้วเองไปทำอะไรอยู่ข้างใน แล้วพี่จะชุบให้ได้ไหม ชุบขึ้นมา ฟึบโอเค แล้วเองก็ตุยต่อเพราะว่าเองเอกลุก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ้าว พี่มองไม่เห็นมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่เป็นไรครับสู้ๆ เอาที่หนึ่งให้ได้ครับ เหลือ8 คนสุดท้ายแล้ว สู้ๆครับ จะได้ที่หนึ่งแล้วครับอู้นั่นไง พี่เป็นกำลังใจให้ครับผม ไปครับเข้าวงกันดีกว่า ไปครับอุ้ย ซับครับ ป้องป้อง ป้องป้องสวย อ๋อ เองนี่สุดยอดจริงๆร้านเขาได้ไงนี่
skill cooldown อยู่ ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอเคทำร้ายแล้วทำร้ายแล้วก็ซับ ซับ ซับ เฮ้ยอย่าเพิ่งตายเองอย่าเพิ่งตายสวย เฮ้ยปั๊มยาปั๊มยา ปั๊มยา สวย เออเข้าหัวได้ดีมาก ปั๊มยา ปั๊มยา โอ้โหไม่ทัน เบอร์2ครับเบอร์2คนสุดท้ายครับผมสู้ๆครับ โอ้โหมีโอกาสได้เกิดใหม่ด้วย thank you หลายๆเด้อ โอเค เดี๋ยวเรามาดัก ตัวตาล่าเลยครับ ดักดีไหมหรือว่าจะอยู่ในวงดี เบอร์2นะเบอร์2อยู่ เบอร์2ไปแล้ว มันมีเหรียญตรงไหนให้พี่เก็บมั้งอะ
skill cooldown อยู่
อุ้ย พี่นี่เสี่ยงชีวิตเลย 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 พี่นี่เสี่ยงชีวิตเลยไอ้น้อง พี่เสี่ยงชีวิตเพื่อเองเลย พี่นี่เสี่ยงชีวิตเพื่อเองเลยนะเนี่ย โอ้โห 3-1พี่ไม่ไหวโอ้โหจบแล้วพี่แบบนี้ เกมนี้สงสัยจะได้ที่2แน่ๆเลย มาแล้ว มาแล้ว เองสู้ๆกันนะ สู้ๆกันนะซับซับ ซับ โอเค เล่นเหลี่ยมดีมาก สวยน้อง สวยสวย เฮ้ย โดนอะไรอะ ระเบิด ทำไมแรงจังอะ โอ้โห แบบนี้ก็ได้ที่ศูนย์ดิ เอ้ย ได้ที่สองสิ สวยครับ โอ้โห จบไปครับ โอ้โห เกมตึงเกินได้ที่สองครับผม โอ้โห 1 คิวเองจบแล้ว โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มาได้แค่ที่2เองนะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อน โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ